แม่งเอ้ยโอ้ย Steam กูหลุดโอ้ย Steam กูหลุดโอ้ โอ้ Steam กูหลุดโอ้ย Steam กูหลุดมายึดไม่จะทำไงไม่ Steam หลุดวะดีวะทำไงดีวะทำไงดีวะ Steam กูแม่งหลุดว่ะ Steam กูแม่งหลุด กูลบเชี่ยอีสปอร์ตหรือเชี่ยดีไหมเนี่ยยิบหายกูลบไปก่อน โหมดสมดุลโหมดประหยัดพลังงานหรือเชี่ยดีวะโหมด มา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 โหมดโหมดประสิทธิภาพเชี่ยโง่โหมดประสิทธิภาพ โหมดประสิทธิภาพแล้วก็มีอะไรที่ ขณะหน้าจอกับเครื่องเปลี่ยนเสียงหรือเชี่ยนั่นมีการมีเครื่องเปลี่ยนเสียงด้วยวะ มี <laughs> เครื่องเปลี่ยนเสียงด้วยเอ้ยเอ้ยน่าสนใจนะเครื่องเปลี่ยนเสียง เชี่ยเนี่ยฟังก์ชันเชี่ยวะเครื่องเปลี่ยนเสียง จะไปเรียกพระเจ้ามาแล้วแล้วก็ส่งไป cover สี่แฉกไม่กู ปัญญาประดิษฐ์ผู้บังคับบัญชา โอเค กูเลือกไปชิ้นนี้แล้วกัน กำลังบันทึกตัวอย่าง เสียงต้นฉบับเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงว้าวมีอะไรให้อะไรวะ combo มาอีกแล้วโอ้อยากโดน combo ที่ปากว่ะอยากโดนว่ะพี่ชมอยากโดนแบบต่อยปากแตกอะไรแบบนี้อยากโดนที่ปากกันนะพี่ชมนะกำลังบันทึกตัวอย่างเร็วๆรีบๆบันทึกหมายยึดไม่ได้รับการสนทนาด้วยกันด้วยเสียงในเกม อ๋อ โอเคโอเค โอเคเหมือนจะมีของเล่นนะผู้ชมนะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน แล้วกูจะลบเชี่ยนี่มาล็อกล็อกหน้าจอความสบายบันทึกหน้าจอ screenshot ไม่เอา อืมจะทำไงดีวะกูทำไงวะสวัสดีพระเจ้าพระเจ้าเจ้าพระเจ้าโง่ๆเดี๋ยวดูคนใน YouTube ก่อนดูคนใน YouTube ก่อนหมดประสิทธิภาพหมดเดียวกันล็อกหน้าจอการแจ้งเตือน เชี่ยเนี่ย Steam กูมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้โทรศัพท์กูมันชอบเอาเอาแอปเอาแอป Steam หรือแอปอะไรแอปแอปถ่ายแอปถ่ายวิดีโอมาเนี่ยหวัดดีนะหวัดดีนะอุ่นเธออีกแล้วอ่ะที่นี่จินตนาการยังไม่สิ้นสุดผู้ชม โอเคมาอีกละโอเคมาละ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 กลับมาอยู่ในสภาพปกติเรียบร้อยนะผู้ชมนะหรือเปล่าหรือมันจะเออมันเดิมเปล่าจะไป All Star Tower Defense จะ All Star Tower Defense หาโคตรพ่อโคตรแม่งบ่ กูบอกกูไม่เล่นกูกูบอกกูไม่เล่น Roblox กูจะเล่นไอ้ชินี่ All Star Tower Defense นะ All Star Tower Defense นะเล่น map คิงสักสีชินี่มี map อะไรกูเล่นเยอะแยะเลยหมายึดแม่ตอนกูอยากตอนกูอยากจะหาคอนเทนต์เล่นแม่งก็ไม่มีในหัวตอนกูมีคอนเทนต์แม่งมีเต็มหัวแต่คิงแต่คิงสังกะสีนี่กูไม่เล่น คิงสังกะสีนี่กูไม่เล่นไอ All Star นี่ Tower Defense นี่กูไลฟ์กูไลฟ์กูไลฟ์ตลอดครับกูไลฟ์ตลอดกูไลฟ์ตลอดแต่ช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไลฟ์หน่อยเพราะมีเกมให้เล่นเยอะแยะเลยผู้ชม มีเกมให้เล่นเยอะแยะเลย ฮะ มึงด่าคนดูมึงด่าทำมึงด่าคนดูทำไมเชี่ยอะไรและที่มึงด่า อะไรและที่กูด่ามึงเรื่องปกติครับเรื่องปกติ ชิโง่มึงมึงยังไม่ชินอีกเหรอมึงยังไม่ชินอีกเหรอเรื่องปกติชิโง่ Among Us ก็ว่าจะหาก็ว่าจะหาเวลาเล่นอยู่แต่คนใน Discord แม่งไม่อยู่ซักกับคนอ่ะคนใน Discord แม่งก็อยู่น้อยน้อยตอนกูจะแต่กูจะพาไปทำคลิปนะ Among Us ที่ผมอยากเล่นอยู่แต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้เล่นผู้ชมนะ โอ้ยโอเคลงคาลีกากากีมานีดับเบิลอาจีโนกาโวกาโว stream stream ก่อนใคร stream ก่อน stream ก่อนใครว่านะที่ว่าที่ว่าอยากให้ผมเล่น Free Fire ครับวะใครบอกว่าอยากให้ผมเล่น Free Fire อยากให้รู้นะ แม่งไม่มาพี่แก๊ปพี่แก๊ปให้อยากให้เห็นพี่เล่น Free Fire แล้วก็ตอนกูเล่น Free Fire พี่แก๊ปพี่แก๊ปอยากเห็นพี่เล่น All Star เชี่ยเลยเนี่ย จริงหย่อนับจริงยับ คนดูใหม่แล้วมึงเป็นเชี่ยอะไรสาราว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 าคนดูใหม่ก็ต้องรับประกันให้ได้ใช่ไหมนะคนดูใหม่นี่ยิ่งต้องต้อนรับอย่างดีเลยใช่ไหมนะคนดูใหม่นี่ยิ่งต้อนรับอย่างดีเลยแต่แบบกูนี่ต้อนรับอย่างดีแบบที่พี่พวกมึงพูดนี่แหละเมื่อกี้ เออแต่ว่าคนดูใหม่ก็ต้องทำให้ทำคนดูใหม่ต้องให้คนดูที่คนดูใหม่ต้องเห็นเอกลักษณ์ของเราไงใช่ไหมเห็นเอกลักษณ์ของเราก็คือการด่าคนดูไปวันๆการด่าคนดูไปวันๆแต่เพราะว่าจะมี plan ว่าจะจำผมมี plan อยู่ในหัวว่าจะทำ e-sport ใน Roblox สักหน่อยแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำนะผู้ชมนะเพราะช่วงนี้เขางบงบในการทำอะไรค่อนข้างจะน้อยนะผู้ชมนะ แล้วก็ชื่อเสียงยังไม่ค่อยดังที่จะทำอะไรว่าคอนคอนเทนต์ e-sport ได้ผู้ชมนะหรือผู้ชมจะไม่เอาไม่เอายังยังไม่ได้เลยวะ ผมไม่ได้เลือก Free Fire ผมเลือก All Star ทำอะไรทำอะไรกูไม่รู้ กูไม่รู้แต่ช่างมันเถอะนะผู้ชมนะกูไปเล่น All Star รอดีกว่ากูไปเล่น All All Star รอคนดูคนอื่นดีกว่าใช่ไหม Roblox Boy TV ไม่ใช่มนุษย์ก็บอกแล้วเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ลากหัวคุมได้ใช่โง่ กิจรวม